การพัฒนาที่ยั่งยืนและสิทธิมนุษยชน 2030 โลกแห่งอนาคตที่มาพร้อมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โลกที่เราจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา เพียงเราร่วมกันลงมือทำ โลกที่เราจะสามารถหยุดความอดอยาก ความยากจน สร้างความเสมอภาค ทุกคนจะมีโอกาสเข้าถึงคุณภาพและความเป็นอยู่ที่ดี มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน โลกที่มีสิทธิความเท่าเทียมทางเพศ ทุกคนมีความรู้ ความสามารถในการประกอบอาชีพ และได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมในหน้าที่การงาน โลกที่เราช่วยดูแลกันและกัน และเป็นโลกที่มีสิ่งแวดล้อมดีๆ ให้เราและคนรุ่นต่อไป คุณพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีแล้วหรือยัง ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้เพียงเราร่วมกันเปลี่ยนทัศนคติและปรับแนวทางการใช้ชีวิต ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs ซึ่งเป็นกรอบทิศทางการพัฒนาของโลกภายหลังปี ค.ศ. 2015 ที่ประเทศไทยและประเทศสมาชิกสหประชาชาติได้ร่วมลงนามรับรองวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน ค.ศ. 2030 เพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม และคุณภาพชีวิตของทุกคนในโลกให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บรรลุการพัฒนาทางสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง วาระการพัฒนาดังกล่าวประกอบด้วย 17 เป้าหมายหลัก 169 เป้าหมายย่อย ซึ่งเชื่อมโยงเกื้อหนุนกัน และกำหนดให้มีตัวชี้วัดเพื่อประเมินความก้าวหน้าของการพัฒนา โดย SDGs ทั้ง 17 เป้าหมายหลัก สามารถจัดกลุ่มตามปัจจัยเชื่อมโยงกันใน 5 มิติดังนี้
มิติการพัฒนาคน เพื่อให้ทุกคนได้รับความต้องการพื้นฐานที่มนุษย์พึงมีอย่างเสมอภาค ประกอบไปด้วย อาหาร น้ำ ที่พัก ความปลอดภัย ความอยู่ดีมีสุข สามารถเข้าถึงการศึกษา ข้อมูลสารสนเทศ และมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน มิติสิ่งแวดล้อม เราจะมีน้ำสะอาดใช้อย่างเพียงพอและทั่วถึงทุกพื้นที่ มีระบบการผลิตและบริโภคสินค้าที่เป็นมิตรต่อโลกและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สภาพอากาศแปรปรวนน้อยลง ปัญหาโลกร้อนจะสามารถแก้ไขให้ดีขึ้นได้ ทะเล ป่าไม้ ภูเขา สัตว์ป่า จะกลับมาอุดมสมบูรณ์ เพื่อส่งต่อโลกที่น่าอยู่ สิ่งแวดล้อมที่ดีแก่พลเมืองโลกรุ่นต่อไป มิติเศรษฐกิจและความมั่งคั่ง เศรษฐกิจจะเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน มีความสุขเสมอภาค ไม่มีช่องว่างระหว่างชนชั้น และมีอาชีพการงานที่มีคุณค่าเท่าเทียมกัน มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เป็นมิตรต่อโลก และทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น มีบ้านหรือที่อยู่อาศัยในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย มิติสันติภาพและความยุติธรรม สังคมที่ประชาชนเคารพความแตกต่าง ยึดหลักนิติกรรม มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีความสงบสุข และมิติความเป็นหุ้นส่วนการพัฒนา ทุกภาคส่วนร่วมมือกันขับเคลื่อนวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
SDGs ย่อมาจากคำว่า Sustainable Development Goal หรือมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า การพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นการพัฒนาที่คำนึงถึงความเป็นองค์รวมของทุกๆ ด้านอย่างสมเหตุสมผล บนพื้นฐานของทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของคนทั่วไป โดย SDGs นั้นได้เกิดขึ้นหลังจากเป้าหมายการพัฒนาแห่งสหัสวรรษ ซึ่งต้องการเสริมสร้างมาตรฐานชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และได้สิ้นสุดลงเมื่อปี 2015 โดยองค์การสหประชาชาติได้จัดทำเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือที่รู้จักกันในนามของ SDGs ครอบคลุมทั้ง 17 ข้อ โดยเป้าหมายที่องค์การสหประชาชาติมุ่งหวังจะช่วยแก้ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ได้แก่ ความยากจน ความไม่เท่าเทียม สภาวะโลกร้อน และสันติสุข เพื่อเสริมแนวคิดไม่เป็นการทิ้งใครไว้ข้างหลัง และคาดว่าจะสำเร็จได้ภายในปีคริสตศักราช 2030 โดยเป้าหมายของ SDGs มีดังต่อไปนี้ ขจัดความยากจน ขจัดความอดอยาก สร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคน ส่งเสริมโอกาสการเรียนรู้ สร้างความเท่าเทียมทางเพศให้กับทุกคน จัดการน้ำอย่างยั่งยืนและพร้อมใช้สำหรับทุกคน ให้ทุกคนเข้าถึงพลังงานที่ยั่งยืนได้ตามกำลังของงาน ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนและนวัตกรรม ลดความเหลื่อมล้ำทั้งภายในและระหว่างประเทศ สร้างเมืองและตั้งถิ่นฐานที่ปลอดภัย สร้างรูปแบบการผลิตและการบริโภคอย่างยั่งยืน ดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาโลกร้อน อนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนของระบบนิเวศบนบก ส่งเสริมสันติภาพและการเข้าถึงระบบยุติธรรมอย่างเท่าเทียม สร้างความร่วมมือระดับสากลต่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
สิทธิมนุษยชน สิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่เป็นของพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรืออยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าเราจะมีความเชื่ออะไร หรือใช้ชีวิตแบบไหนก็ตาม สิทธิมนุษยชนไม่สามารถถูกพรากไปได้ แต่บางครั้งสิทธิมนุษยชนอาจถูกจำกัด เช่น ถ้าคุณทำผิดกฎหมาย หรือกระทำการที่อาจเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติ ทั้งนี้สิทธิมนุษยชนนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของคุณค่าความเป็นมนุษย์ เช่น ความมีศักดิ์ศรี ความยุติธรรม ความเท่าเทียม ความเคารพ และความเป็นอิสระ นอกจากนี้สิทธิมนุษยชนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดที่เป็นนามธรรมเท่านั้น เพราะสิทธิมนุษยชนคือแนวคิดที่ได้รับการนิยามและได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ปฏิญาณสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ในปีพุทธศักราช 2491 หลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง องค์การสหประชาชาติได้กำหนดปฏิญาณสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนขึ้น เพื่อเป็นกรอบในการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนได้แบ่งสิทธิและเสรีภาพออกเป็น 30 หมวด เช่น สิทธิในการแสวงหาที่ลี้ภัย สิทธิเสรีภาพจากการทรมาน สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออก และสิทธิในการศึกษา ดังนั้นไม่มีใครสามารถพรากสิทธิและเสรีภาพไปจากเราได้ เพราะสิทธิและเสรีภาพนี้เป็นของพวกเราทุกคน นับตั้งแต่มีกำหนดปฏิญาณนี้ขึ้นเมื่อ 70 ปีที่แล้ว ปฏิญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนได้ถูกใช้เป็นรากฐานของกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศทุกฉบับ
สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ประเทศไทยเป็นภาคีสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิ จำนวน 7 ฉบับจากทั้งหมด 9 ฉบับ ทำให้ประเทศไทยมีพันธะผูกพันในการปฏิบัติตามปฏิญญาสากลว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชน และสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิที่ประเทศไทยเป็นภาคี รวมไปถึงข้อตกลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการประชุมระดับโลก โดยองค์กรของรัฐที่มีหน้าที่หลักในการทำงานเพื่อคุ้มครองสิทธิของคนในประเทศไทย คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบัน ได้ระบุถึงการคุ้มครองสิทธิไว้หลายมาตราด้วยกัน เช่น ในมาตรา 4 ระบุว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครอง และในหมวดที่ 3 ซึ่งเป็นหมวดสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย มาตราที่ 25 ถึง 49 ยังได้บรรยายขอบเขตของสิทธิและเสรีภาพของประชาชนไว้ในหลายด้านด้วยกัน เช่น ความยุติธรรมทางอาญา การศึกษา การไม่เลือกปฏิบัติ เสรีภาพในการแสดงออก การไม่ก้าวก่ายชีวิตส่วนตัว และข้าวของเครื่องใช้ นอกจากนี้ รัฐบาลยังได้จัดทำแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ซึ่งจัดทำฉบับแรกในปี 2551 ในขณะที่ฉบับปัจจุบันเป็นฉบับที่ 3 พ.ศ. 2557 ถึง 2561 โดยรัฐบาลได้จัดทำชุดแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อให้ทุกภาคส่วนนำไปใช้ในการส่งเสริม ปกป้อง และคุ้มครองสิทธิของประชาชนในประเทศต่อไป การต่อสู้กับการละเมิดสิทธิมนุษยชน พวกเรามักละเลยความสำคัญของหลักสิทธิมนุษยชน เพราะสิทธิเป็นแนวคิดที่อยู่บนพื้นฐานของหลักของความมีศักดิ์ศรี ความยุติธรรม ความเท่าเทียม ความเคารพ และความเป็นอิสระ หลายครั้งเราจะลุกขึ้นมาต่อสู้และให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนก็ต่อเมื่อสิทธิของเราถูกละเมิด ในความเป็นจริงแล้ว สิทธิของเรานั้นถูกละเมิดอยู่ตลอดเวลา ยังมีคนนับพันทั่วโลกที่ไม่ได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม และถูกจำคุกเพียงเพราะความคิดหรือความเชื่อของคนบางกลุ่ม อีกทั้งพลเมืองยังตกเป็นเป้าโจมตีในสังคม สงคราม และเด็กๆ ถูกบังคับให้ออกไปรบ การข่มขืนถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำร้ายคน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ควรละเลยความสำคัญของเรื่องสิทธิ และทำไมสิทธิมนุษยชนจึงควรถูกคุ้มครองตามกฎหมาย เพื่อที่เราจะได้เอาผิดและดำรงอยู่ในความยุติธรรมนั่นเอง